อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วันนี้พี่น้องของผมได้กลับมาหมดแล้ว นี่คืออินมัง คนรูปหล่อจากค่ายสีลม ฝนตก น้องๆบอกว่าฝนตกก็ไม่เป็นไร ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง ถ้าพี่ได้เห็นหน้าน้องพี่ก็สบายสบาย นี่คืออาเมนอฝนตกครับ ฝนตกเราก็ไม่กลัวครับผู้จัดการมาบอกเพราะเรากันฝนได้ใช่ไหมครับโอ้มาแล้ว
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนักผู้จัดการมาบอกไม่เคยกลัว ถึงฝนจะตกฝนฟ้าจะร้อง นะครับนั่นคือคนรีบรอปาวีนี่คืออุสตาดนอ ฝนไม่ตกครับ น้องตกตรงไหนอ่ะ
ตกแว้ง
ตกแวงนะโอ้สบายใจเลยครับ แวงฝนตกหนัก กระจู นี่คืออินมังครับเอาของลงเราก่อน โอ้แน่นอนนะผ้าใบนะนะนะ มันไม่ไอ้นี่เลยนะ
ไม่เปียก
โอ้สบายเลยผู้จัดการมาบอกว่าไม่เปียกผ้าใบ ผ้าใบคุมกระบะนะครับ สั่งจากกรุงเทพเลยใช่ไหมครับโอ้สบายใจเลย นะครับ เปียกหรือเปล่าพัฒหาร ยา อามีน น้องๆกลับมาจากทำงานนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ไปกินข้าวบ้านไปอิงโอเคเรียบร้อยแล้วอร่อยไหม โอเคผู้จัดการบอกว่าอร่อย